นี่ครับเราล็อกความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ อันนี้ใช้แบบวิ่งตามคันหน้านะครับ ดูครับเขาจะเบรกเองหรือเปล่า นี่เท้าผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบ คันเร่งนะครับ รถวิ่งเอง เออผมก็ เพิ่งจะลองใช้ฮะ ถือว่าโอเคนะนะครับ ผมว่า ความปลอดภัย เนี่ยฮะวิ่งเอง ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ อ่าดูซิพอ อันนี้เตือนออกนอกเลนนะครับพอดีถือกล้องมือหนึ่ง พอได้ระยะเขาก็จะอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะฮะ อ่า เนี่ยเขาก็จะวิ่งอยู่แค่นี้ฮะ ถ้าคันหน้าชะลอมันก็จะ drop ความเร็วลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเหยียบเบรก โอเคครับถือว่าผ่านนะครับระบบนี้สำหรับ MU-X ตัวใหม่